สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาอัปเดตเสื้อกันหนาวให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวอก สี่สิบ บวกนะคะพี่ๆ หน้าหนาวเข้ามาแล้ว แล้วหนาวมากๆเลยพี่ๆ วันนี้อุณหภูมิที่โคราชเมื่อเช้า สิบสอง องศาค่ะ หนาวมากจนไม่อยากอาบน้ำเลยอ่ะพี่ๆ ราคาตัวละหนึ่งร้อยบาทนะ ทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อย พี่ๆรับไปสามารถใส่ได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่รับชมหนูผ่านช่องทาง YouTube นะ หนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปทุกคลิป พี่ๆเมมเบอร์แล้ว add LINE ทักเข้ามาสอบถามหนูได้เลยนะคะ พี่ๆคนไหน add LINE ไม่เป็นพี่ๆอ่ะโทรเข้ามาได้เลย ในใต้คลิปวิดีโอหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ add ไม่เป็นโทรไม่เป็นจิ้มลิงก์มาได้เลยค่ะเออ ตัวนี้อกได้ สี่สิบแปด นะคะ เริ่มตัวแรกกันเลยเนาะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบแปด นะคะ เป็นสีดำ งานด้านหน้าเป็นลายสกรีนพี่ๆดู อุ้ยขอโทษค่ะ นี่ เป็นแบบแต่งเพชรวิบวับวิบวับเลยพี่ๆนี่ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่มองหาเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวให้ลูกๆและหลานใส่ไปโรงเรียนขี่รถตอนเช้านะ มาค่ะ มารับไปเลย รับไปแล้วรับรองไม่ผิดหวัง เปิดถุงปุ๊บหอมปั๊บ นี่ใส่แบบนี้ ด้านหน้ามีกระเป๋าให้ด้วย ด้านหลังค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบแปด นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะพี่ๆ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ นะ เป็นงานสเวตเตอร์ไม่มี hood ด้านหน้าเป็นลายสกรีน เป็นสีน้ำตาลเข้มออกโทนไปแบบน้ำตาลเทาๆนะพี่ๆ ตัวนี้อะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก ค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก อู้คุมก้นเลยนะพี่ๆใส่แบบตัวเอ่อใหญ่ๆกว่าตัวเป็นทรง oversize ทรงใหญ่กว่าตัวใส่ออกมาแล้วดูสวยนะ เห็นไหมใส่ออกมาแล้วแบบอบอุ่นสุดๆไปเลย หน้าหนาวนี้ไม่มีใครกอดก็มารับเสื้อแขนยาวไปสร้างความอบอุ่นให้ตัวเองนะคะ อกได้ สี่สิบหก ค่ะตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ พี่ๆ ตัวนี้ผ้านุ่มมากๆเลย ดูลายผ้าดูสีผ้าเนื้อผ้า โอ้ย ผ้านุ่มมือสุดๆเลยนะ ใส่แล้วอบอุ่นมากๆ อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก ค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก ตัวนี้จะเป็นแบบสีส้มพาสเทล ใช่ไหมเขาเรียกสีส้มพาสเทลไหมคะพี่ใหม่
จ้ะ
อ่ะ สีส้มพาสเทลเป็นงานกระดุมหน้านะ ไม่ปิดกระดุมให้ด้วยค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูปิดกระดุมให้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่เป็นงานกระดุมหน้าใส่แบบนี้มีกระเป๋าด้านหน้า พี่ๆรับไปฝากแม่ๆรับไปฝากอ่าคุณพ่อ รับไปฝากแฟน หรือจะซื้อไปให้ลูกหลานใส่ มาเลยค่ะ มีแต่งานดีๆ ผ้าดีๆ ทั้งนั้นที่นำมาอัปเดตให้นะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก ค่ะ จะบอกว่าหลังจากนี้ไปอุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะพี่ๆ ซื้อไปใส่หน้าหนาวค่ะ ตัวเก่าๆก็ทิ้งไปรับตัวใหม่ๆไปใส่ค่ะพี่ๆ ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก ค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก เป็นสีเทาเข้มออกโทนไปดำเลยนะ สีน้องไม่ได้เฟดนะคะพี่ๆ ตัวนี้จะออกเป็นแบบเทาเข้มๆ แล้วก็ออกไปทางดำเลย ด้านหน้าเป็นงานสกรีนแน่นๆเลยนะคะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นงานแบรนด์งานป้ายไหม วันนี้พี่ใหม่ไม่เช็คให้ค่ะ พี่ใหม่บอกว่าอัปเดตไปเลยจะได้อัปเดตให้พี่ๆเขารับชมเยอะๆ ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวเข้ม เขียวเข้มแบบเข้มๆเลยนะ พี่ๆในกล้องอาจจะมองเป็นสีแบบเทาๆใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ งานจริงน้องเป็นสีเขียวเข้มมีกระดุมด้านหน้า ที่ด้านหน้าตรงอกด้านซ้ายมีกระเป๋าให้ด้วยค่ะ ผ้านุ่มมากๆเลยด้านในแบบบุขนอุ่นๆเลย นี่ ขนนุ่มๆอุ่นๆเลยนะพี่ๆ พี่ๆท่านไหนที่ขี้หนาวตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เนี่ย สีสวยมากๆ งานจริงสีสวยมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบแปด ค่ะ งานปักที่อกด้านซ้าย เป็นสเวตเตอร์มีฮูด นี่ ใส่ออกมาแล้วอยู่อย่างนี้ ด้านหน้าไม่ อ่ะ ด้านหน้ามีกระเป๋าให้ นี่ ด้านหน้ามีกระเป๋าให้ด้วยนะพี่ๆ มือเย็น ถ้าพี่ๆ ถ้าพี่ๆกลัวแบบมือแบบเย็นๆ มือแข็งๆเนาะ อ่ะ ล้วงเข้าไปค่ะ อยู่แบบนี้ อุ่นมาก ด้านหลังเป็นงานปักน้องหมีสีน้ำตาล อุ้ยตัวใหญ่มาก พี่ๆดูดิ อกได้ สี่สิบแปด นะคะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบแปด พี่ๆ สี่สิบ ต้นๆก็ใส่สวยเด้อ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ เป็นสีเขียวมิ้นท์ เขียวพาสเทล ใช่ไหม เขาเรียกเขียวพาสเทลเนาะ ผ้าใหม่มาก เป็นงานป้ายไหมพี่ไหมเนี่ย หนูว่าเป็นงานป้ายเนี่ย อืม อกได้ สี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก ค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก ด้านบนเป็นสีขาวครีม ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนะพี่ๆ แล้วเขามีแบบ แต่งมาด้านในเป็นสีขาวเนาะที่เย็บให้มันเป็นคล้ายๆแบบชายเสื้อ เอ้ยอกได้สี่สิบหกค่ะ พี่ๆราคาตัวละหนึ่งร้อยบาท พี่ๆรับสองตัวขึ้นไปหนูส่งให้ฟรีเลยนะคะ หรือพี่ๆจะรับเสื้อกันหนาวหนึ่งตัว งานเซลล์อีกสามตัวสี่ตัวแบบนี้หนูก็ส่งฟรีนะคะ เพราะว่าถ้ายอดสองร้อยบาทขึ้นไปหนูส่งให้ฟรีเลย มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ที่ร้านส่งจริงส่งทุกวันพี่ๆสามารถเข้ามาเช็คที่หน้าเพจได้เลยอ่าตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ อุ้ยตัวนี้ผ้าดีมาก แล้วสีสวยมากน้องเป็นงานสเวตเตอร์ด้านใน ด้านในอ่าไม่บุขนนะคะ ตัวนี้แต่อุ่นนะ เพราะว่าผ้าน้องจะหนานิดนึงค่ะ ผ้าน้องจะหนานิดนึงใส่แบบนี้ อุ้ยสวยมาก สีสวยสุดๆเลย อกได้สี่สิบหกนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ อุ้ยแต่งเก๋ๆอ่ะ สีดำตัดลายขาวดำเออ นี่ อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ พี่ๆชอบตัวไหนพี่ๆแคปภาพทักมาสอบถามได้เลยนะ พี่ๆทักไม่เป็นพี่ๆรีบโทรเข้ามาเลยค่ะ โทรไม่เป็นก็จิ้มลิงก์ได้เลยค่ะ ด้านล่างจะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะ ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ เป็นสีขาวพื้น สีขาวพื้นพื้นไม่มีลวดลายทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะ เป็นสีกรม ด้านหน้าเป็นลายสกรีน รูปอะไร พี่ๆน่าจะคุ้นหูคุ้นตานะ แค่ปิดตาก็น่าจะรู้แล้วเห็นหน้าเห็น อ่า ช่วงแขนช่วงตัวเนาะ อกได้สี่สิบสี่ค่ะนี่ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ งานปักที่อกด้านซ้ายลูกกระป๋องเรืองแสงด้วย อุ้ยสวยมาก ปักนิดนึงไม่เยอะ มีมีตกแต่งแบบโอ้โห สีขาวนะ เป็นพื้นสีขาว ซื้อไว้เก็บซื้อไว้สะสมก็สวยนะพี่ๆงานพวกนี้เป็นงานสเวตเตอร์ที่แบบเป็นงานแบรนด์ที่มาจากต่างประเทศนะคะพี่ๆในไทยเราไม่ค่อยมีขายหรอกเพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์ขึ้นหงขึ้นห้างเนาะตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้ก็อกได้สี่สิบแปดค่ะ เป็นสีกรม คอปิดขึ้นมาถึงนี่นะ หนาวมาก นี่ใส่ถุงนี่เลย เห็นไหม อุ้ยอกได้สี่สิบแปดนะคะ ผ้านุ่มมือมากๆเลยตัวนี้ ด้านหน้าด้านหลังไม่มีลวดลายเลยค่ะ สีน้ำตาลโอวัลตินตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะ สีน้ำตาลโอวัลตินตัวนี้อกได้สี่สิบหกอุ้ยผ้านุ่มมือสุดๆเลยนะพี่ๆ ตัวไหนนุ่มก็นุ่มนะคะ ตัวไหนไม่นุ่มหนูก็บอกนุ่มค่ะอยากขาย อ่า อันนี้นุ่มจริงพี่ๆดูเนื้อผ้า ไม่มีตำหนิเลยนะพี่ๆนี่คัดตัวดีๆ ตัวสวยๆมาขายให้พี่ๆเลย อกได้สี่สิบหกนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบแปดค่ะพี่ๆเป็นสีดำพื้นไม่มีลวดลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังตัวนี้จะเป็นผ้าที่มีน้ำหนักนะเป็นผ้าที่มีน้ำหนักตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยใส่แบบนี้โอ้ย นี่ด้านหน้าด้านหลังค่ะอกได้สี่สิบแปดค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบหกอุ้ยตัวนี้ผ้าดีมากเลย เนี่ยเนื้อผ้าดีมากๆเลยนะกล้องไม่โฟกัสอะ นี่ผ้าดีมากเลยนะนุ่มมือสุดๆไปเลยแล้วผ้าจะมีความ หนานิดนึงไม่ถึงกับหนามากนะพี่ๆใส่กำลังอุ่นเลยอกได้สี่สิบหกนะคะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบหกค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบหก เป็นสีแบบสีกลม นี่เป็นงานเขาเรียกอะไรเขาแต่งนะตรงนี้เป็นงานแต่งตรงนี้ อ่า ด้านหน้าด้านหลังค่ะอกได้สี่สิบหกนะตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบสี่ค่ะสีแดงมาแต่ไกลโอ้ สวยมากไม่ได้แดงสดนะพี่ๆจะเป็นแดงแบบแดง แดงที่เขาเรียกว่าอะไรนะแดงที่ซอฟลงกว่าแดงสดอ่ะพี่ๆนั่นแหละ ไม่ถึงกับแดงชมพูนะพี่ๆแต่เป็นแดงที่แบบ ซอฟๆไม่สว่างมากอืมอกได้สี่สิบสี่ค่ะ อุ๊ยเห็นป้ายแวบๆตัวนี้เป็นงานป้ายนะ พี่ๆตัวนี้เป็นงานป้าย อกได้สี่สิบสี่ค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะอุ๊ย นุ่มมือ งานกระดุม เป็นงานกระดุมนะคะนี่ ขออภัยนะคะพี่ๆเดี๋ยวหนู ทำการนี่ตัวนี้เป็นงานกระดุมด้านหน้าอกได้สี่สิบสี่นะนี่ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ผ้าใหม่มากเลยพี่พี่หนู เสียดายอะ <laughs> นุ่มมือสุดๆเลยอะ ซื้อไปใส่เองหรือจะซื้อไปฝากคุณแม่คุณพ่อ ท่านก็ดีใจนะพี่ๆมันดีมันสวยจริงๆหนูไม่ได้โกหกนะหนูพูดตามเนื้องานเนื้อผ้าเลยตัวนี้อกได้สี่สิบนะคะตัวต่อไปตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะงานสกรีนที่อ่างานปักที่อกด้านซ้ายค่ะขออภัยนะงานปักที่อกด้านซ้ายค่ะด้านหน้าด้านหลังนะคะตัวต่อไป อ๋อในคลิปวิดีโอนี้มีอกห้าสิบ อ่ามาอัปเดตให้ด้วยนะพี่ๆไม่ใช่มีแต่สี่สิบบวกนะคะ ตัวนี้อกได้ห้าสิบสองค่ะเป็นสีเขียว อกได้ห้าสิบสอง ด้านในบุขนอุ่นๆเลยพี่ๆท่านไหนที่ชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆมารับไซส์ห้าสิบบวกไปได้เลยนะคะมีหลายตัวเลยนะรอบนี้ อกได้ห้าสิบสองค่ะเป็นสีเขียวพื้นๆเลย ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ห้าสิบค่ะเป็นสีดำ ตัดอ่าขอบตัดตะเข็บเนาะเขาเรียกว่าอะไรการเย็บที่แต่งมาเป็นสีขาวที่ตัดกับสีเสื้อ ไม่ได้กลับด้านเสื้อให้พี่ๆนะคะ เขาแต่งมาแบบนี้นี่ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ แต่งมาทั่วทั้งตัวเลย ตัวนี้อกได้ห้าสิบค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ห้าสิบหกค่ะ พี่ๆเป็นสีขาวตัดลายสีดำ เป็นลายอ่าแนวนอนเนาะเขาเรียกว่าอะไรลายทางใช่ไหมอ่าอกได้ห้าสิบหกเลยค่ะพี่ๆนี่ สวยมาก นี่อ่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ห้าสิบค่ะ ตัวนี้หนูเรียกไม่ถูกว่าเป็นสีอะไร แต่ว่าสีจริงสวยมากๆ งานด้านหน้าเป็นงานแบบปักนะ ที่แขนตรงนี้เป็นงานสกรีนนะคะ อุ้ยเท่มากเลยพี่ๆอ่ะ รับไปฝากลูกๆหลานๆใส่เลย ใส่แบบทรงใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ ด้านในเป็นงานบุขนด้วยนะ เนี่ย ด้านในบุขนด้วย อกได้ห้าสิบค่ะ อกได้ห้าสิบเลยนี่ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ห้าสิบค่ะ เป็นสีทูโทน อ่า เทาเข้มออกโทนไปดำเนาะ กับสีเทาอ่อน แต่งเป็นแบบเหมือนเสื้อสองชั้นเนาะ สองตัว ด้านในค่ะ อกได้ห้าสิบนะคะ ตัวนี้ นี่ ด้านหลังเป็นกระดุมคอหนึ่งเม็ดนะ เนี่ย หนึ่งร้อยบาทคุ้มมากเลยนะพี่ๆ เพราะว่า ทำความสะอาดให้แล้วด้วยอะ ส่งฟรีด้วยอะคุ้มสุดคุ้มเลยอะ ตัวนี้อกได้ห้าสิบสองค่ะ ตัวนี้อกได้ห้าสิบสองเป็นสีขาวครีม ด้านหน้าเป็นลายสกรีนนะคะ เป็นงานสเวตเตอร์ ด้านหน้าเป็นลายสกรีน ใส่งานสเวตเตอร์ต้องไปใส่แบบตัวที่ใหญ่กว่าตัวนะอ่ะเขาไม่ใช่สิ ต้องใส่แบบไซส์ที่ใหญ่กว่าตัวนะคะ อกได้ห้าสิบสองนะตัวนี้ ตัวต่อไป โอ้ยสีเทาเข้มตัวนี้สวยมาก ผ้าดีมากๆแล้วอุ่นมากๆด้วยนะ ด้านใน อ๋อ ด้านในไม่ได้บุขนนะ แต่ว่าด้านในเป็นผ้าแบบนี้ แต่ว่าผ้าดีนะ ผ้าดีเลย อกได้ห้าสิบค่ะ ด้านหน้าสั้นด้านหลังยาว เนี่ย ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ห้าสิบค่ะ งานปักด้านหน้า รูปผู้หญิง รูปเจ้าหญิง รูปอะไรเนี่ย นั่นแหละค่ะ เป็นงานปิดแบบคล้ายๆคอเต่าเลยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงคอเต่าเนาะพี่ๆ เพราะว่าคอเต่ามันจะปิดมาช่วงนี้เราเลยเนาะ ใต้คางเลยนะ ตัวนี้อกได้ห้าสิบค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ห้าสิบค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ไม่ใช่สีกรมนะ เป็นสีน้ำเงินเข้มเน้นใส่นอนดีกว่าใส่สบาย เพราะว่าผ้าจะบางนิดนึง ผ้าจะบางนิดนึงนะคะ ตัวนี้อกได้ห้าสิบเลย ผ้าใหม่มาก ตัวนี้อกได้ห้าสิบหกค่ะ เป็นสีเทาเข้ม อกได้ห้าสิบหก อ๋อ ที่แขนแต่งเป็นงานพับแขนมาแบบนี้นะ มีกระเป๋าที่อกด้านซ้ายใช้งานได้นะคะ พี่ๆนี่ สามารถรูดซิป เปิดใส่ของแล้วก็รูดซิปปิด โอ้ยกันตกกันหายได้ด้วยนะ อกได้ห้าสิบหกเลยค่ะพี่ๆ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ห้าสิบแปดค่ะ งานสกรีนด้านหน้าอู้อ่าการ์ตูนอนิเมะใช่ไหม อันนี้เขาเรียกการ์ตูนอนิเมะเนาะ อกได้ห้าสิบแปดค่ะ ว้าว ตัวใหญ่มาก อกได้ห้าสิบแปดเลยนะคะ ตัวต่อไป พี่ๆท่านไหนที่ไซส์ใหญ่ เออ ที่หาเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวใส่เอ่อไม่ค่อยอันนี้เนาะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูมีมาอัปเดตหลายตัวนะคะ ตัวนี้อกได้ห้าสิบแปดค่ะ เป็นสีเทาอ่อนงานปักที่ด้านหน้าตรงกลางอกเลยนะ มีกระเป๋าด้านหน้าให้นะคะ มีฮูดให้ด้วย อุ่นเลยค่ะ หน้าหนาวนี้อุ่นมากๆเลย อกได้ห้าสิบแปดนะคะ ตัวยาวเลยนะพี่ๆ ใส่เป็นงานตัวยาวเลยนะนี่ เห็นไหม อกได้ห้าสิบแปดค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ห้าสิบค่ะ งานสีดำอุ้ยพื้นเป็นสีดำสกรีน สกรีนแค่นี้แหละค่ะพี่ๆ ไม่เยอะ ด้านหลังก็ไม่มีลายสกรีน อกได้ห้าสิบนะนี่ อกได้ห้าสิบเลยค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ห้าสิบค่ะ ตัวนี้จะเรียกเป็นสีอะไรดี อุ้ยตัวตัวนี้สวยมากเลยนะ ตัวนี้สวยมาก
เขียว
สีเขียวอ่ะเหรอ เขียวอ่อนๆ เขียวนมๆเนาะใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ผสมน้ำตาลนิดนึง นั่นแหละพี่ๆ แต่งานจริงน้องสีสวยนะ
เขียวผสม
<laughs> เขียวผสมพี่ใหม่บอก ด้านหน้าเป็นงานสกรีนรูปน้องหมา อุ๊ย คนรักน้องหมาเนาะ เขาจะชอบอะไรที่เกี่ยวกับน้องหมา น้องสุนัขแบบเนี้ย พี่ๆ ดูดิ อุ้ยน้องน่ารัก อกได้ห้าสิบนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ห้าสิบสี่ค่ะ ว้าว ตัวใหญ่มาก เป็นสีดำพื้น ด้านในบุขนนะ พี่ๆ โชว์นิดนึง ขอโชว์นิดนึง เพราะว่าไซส์ใหญ่ส่วนมากไม่ค่อยมีบุขนมาให้เนาะ นี่ เห็นไหม ด้านในบุขนนะ อกได้ห้าสิบสี่ค่ะพี่ๆ นี่ ด้านหน้า ด้านหลังนะคะ ตัวใหญ่มาก พี่ๆ ท่านไหนที่ชอบเสื้อตัวใหญ่ๆ บุขนอุ่นๆ แบบนี้มาเลยค่ะ หนาวแล้วหนาวมาก โคราชหนาวสุดๆ เกือบไม่ได้อาบน้ำ สิบสอง องศาพี่ๆ น้ำในในอ่างในแท่งที่รองไว้ใช่ไหมพี่ๆ เปิดใส่ไว้เนาะ โอ้ย แตะไม่ได้เลยค่ะ มันเย็นเข้าไปในหัวใจเลยนะ ตัวนี้อกได้หกสิบค่ะ เป็นสีน้ำตาลโอวัลติน อกได้หกสิบ แต่งเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบ ซีทูที่แขน ไม่ได้กันหนาวแต่เป็นแฟชั่นนะตัวนี้ ไม่ได้กันหนาวแต่เป็นแฟชั่นนะคะ แฟชั่นล้ำสมัยสุดๆ อกได้หกสิบเลยค่ะ อุ้ยดูดิ ดูดิพี่ๆ ใส่แบบนี้เลย อกได้หกสิบเลยนะ พี่ๆ หนูปิดท้ายที่ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้พี่ๆชมอีกนะ ในคลิปวิดีโอนี้หนูอัปเดตเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวอก สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ให้พี่ๆได้รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ